นิวฮอลแลนด์2คันนี้สวยมากๆนะครับคุณลูกค้าเอามารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ขนาด 75 แรงนะ ตัวใหญ่ๆ ท่วมหัวเซเว่นเลยนะครับอ่ะแล้วก็นี่เป็นขนาด 50 แรงเป็นตัวพัดนะครับ ตัวพัดคือตัวใหม่ล่าสุดนะแล้วก็ทางนู้นถัดไปก็เป็นขนาด 40 แรงนะครับอ่ะมี FC ท่านไหนมองหาอยู่ไหมครับ มี FC ท่านไหนอยากได้ 2 รุ่นนี้อยู่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายคุณภาพและก็สรรพคุณ 2 คันนี้ให้ดูนะครับอ่ะนิวฮอลแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น 40 แรง ไม่ว่าจะเป็น 50 แรง แล้วก็ 75 แรงนะครับอ่ะคานหน้าเป็นไซส์เดียวกันนะครับ เป็นคันหน้าขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ 75 แรง นี่ 50 แรงอ่ะคันหน้าเท่ากันเลยนะเป็นคันหน้าระบบเปิดนะ เป็นเพลาตรงนะครับให้แรงบิดสูงนะครับน้ำหนักดีนะครับ <coughs> แล้วก็ขนาด 40 แรงก็ยังได้ขนาดเดียวกันนะครับ แล้วก็หลายท่านก็บอกว่ารุ่นนี้มันเหมาะกับงานไร่มากๆนะครับ หลายท่านก็ชอบมากๆนะครับให้เสี่ยอ้วนหามาให้กันบ่อยๆนะครับเสี่ยอ้วนก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี FC มาซื้อกันทุกวันนะครับ วันนี้เสี่ยอ้วนก็ได้ขายนะ เมื่อวานนี้ก็ได้ขายนะครับ ขายกันเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะ FC สนใจ FC อยากได้นะครับอ่ะเข้ามาดูกันนะครับ สวยทุกคัน ตัวนี้เป็นไฟหลัง LED ด้วยนะครับอ่ะในราคา เดี๋ยวนะไล่ราคาให้ฟังเลย ในราคา 490,000 บาทนะครับ 490,000 บาทนะ เป็น TT 3.50 พัดนะครับ ชั่วโมงงาน 700 กว่าชั่วโมงงานนะครับ นี่ราคาเดิม 520,000เลย เดี๋ยวขายให้ 490,000 บาท แล้วก็มีส่วนลดให้ตามอีกนะครับส่วนลดให้ตามอีก อยู่ที่พื้นที่การส่งนะครับ ไม่ไกลมากเสียว่ามีส่วนลดให้ 10,000 นะหรือลูกค้าอยากได้ส่วนลดเยอะกว่าเดิม ก็จะมีหลายโปรแกรมให้อยู่นะครับรถทุกคันก็ได้ดันหน้าได้ผานหลังนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับขนาด 75 แรง เสี่ยอ้วนก็เดี๋ยวนี้คิดอยู่ที่ 790,000 บาทนะครับมีดันหน้ามีผานหลังเหมือนกันนะครับอ่ะ FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้ 094 706 4430 นะ อันนี้ 2.50 นะ อันนี้ดุมเหลืองด้วย ดุมเหลืองล้อขาวนะครับ อันนี้ดุมดำล้อแดงนะครับ <laughs> ก็ทำกันหลายแบบหลายสไตล์นะFC อยากได้แบบไหนก็เข้ามาเลือกกันนะครับ อันนี้ก็คิดไว้ 490,000นะครับ อันนี้ชั่วโมงงานอยู่ที่700 ชั่วโมงงานเหมือนกันนะครับรถส่วนมากจะชั่วโมงน้อยนะครับ เป็นรถปี 67 เกือบทุกคันเลยนะครับ บางคันก็มีเป็นปี 68 ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ 40 แรง 40 แรง 300,000 กว่าบาททุกคัน 300,000 กว่าบาททุกคัน อันนี้ก็อยู่ที่ 380,000อันนี้ 50 แรงอันนี้ 470,000ครับ 470,000 50 แรงก็ 1 2 3อ่ะตอนนี้มี 3 คันนะครับ อันนี้ก็ 40 แรง อันนี้ 470,000ไอ้370,000นะครับFC สนใจ FC อยากได้ก็แค่ 300,000 กว่าบาทนะครับได้คันใหญ่ๆนะ รถเล็กแต่ปลูกอ้อยได้ทำงานได้เหมือนรถใหญ่นะครับ TT 3.40 นะสเปคเขาก็ถือว่าเทพนะ <laughs> เทพก็คือในฐานะที่แบบใช้งานไร่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าใช้งานนาเขาจะมีตัว TT 2.50 นะ น้ำหนักเขาจะเบา แต่กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เซวอนพาดูเนี่ยน้ำหนักเขาจะเยอะนะครับ เขาจะได้เรื่องแรงบิดที่สูงครับ น้ำหนักที่ดีนะครับ เผื่อ 40 แรงเงี้ยอยากไถปลูกมัน แล้วก็อยากไปปลูกอ้อยตัวเอง ยกเครื่องปลูกอ้อยได้เลยนะครับ ของ 70 แรงก็สามารถยกแล้วก็เอาไปปลูกได้นะครับ เขามีแรงบิดที่ดีในรอบต่ำด้วยนะครับ บางทีเร่งเครื่องนิดเดียวใส่โล2โล3ปลูกอ้อยอย่างเงี้ยไม่ดับครับไปได้เรื่อยๆของเขานะครับแล้วก็เครื่อง 3 สูบที่ติดมากับรุ่น 2.50 โทษที 3.40 แล้วก็ 3.50 นะครับเขาให้แรงบิดที่มหาศาลนะครับตามที่เซเว่นเคยทดสอบเคยใช้ดูก็ ถือว่าดีมากๆนะครับสนใจครับอยากได้อยากเป็นเจ้าของ 094 706 4430 นะ 094 706 4430 2 รุ่นนี้ถือว่าขายดีมากๆนะครับ ขายดีมากๆนะครับ แต่ถ้า FC ไม่ชอบ FC ชอบคูโบต้า มีให้เลือกทุกรุ่นนะ นี่ 57 แรงนะครับแล้วก็มี MU49 มี L50 L40 นะ คละกันนะครับ คละกัน แล้วก็เซลวันเปิดดาวสำหรับกลุ่มคูโบต้านี้ดาว 50,000 นะครับ แล้วก็กลุ่มยันมานะครับ ยันมาก็จะมี Solid 70 แรง75 แรงพูดผิดมีSolid 50 แรง มียันมา YM 5 357 358 351มีทุกรุ่นเลยนะครับ คละกันนะครับFC อยากได้ FC สนใจ โทรหาเซวันได้เลย 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ แท็กเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจคันไหนอยากได้สภาพไหนก็ ทักทายเข้ามาโทรหาเซวันได้เลยนะครับรถคีบอ้อยก็ยังอยู่นะอันนี้นะ 250,000 บาทนะครับ ใครอยากได้รถคีบอ้อยไม่ต้องไปซื้อคีบอ้อยใหม่มาใส่ เฉพาะคีบอ้อยก็ 200,000 กว่าบาทแล้ว อันนี้ทั้งรถทั้งคีบครับ จัดไป 250,000 บาทนะครับฟอร์ด5,000ฟอร์ด5,000 ใครมองหาอยู่ คันนี้ก็ 180,000 บาทนะครับ เดี๋ยวก็ลูกน้องไปลากไม้คันนึงก็แสนต้นๆมั้งครับ ก็ ค่อยถามกันเข้ามาอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะ 180,000 บาทนะครับ นี่คูโบต้า นู่นยันมานะครับ ยันมาจัดโปรฟรีดาวเหมือนเดิมฟรีดาวเหมือนเดิมนะ FC ต้องจำให้ได้นะเซวันเปิดฟรีดาวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อ่ะสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย 094 706 4430 รับยันมาฟรีดาวน์ รับคูโบต้าดาวน์ที่ 50,000 รับนิวฮอลแลนด์รับทุกยี่ห้อ รับทุกสภาพโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกับเสี่ยอ้วนได้เลย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลูกค้าจองและเตรียมส่งนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าจองเยอะมากๆคิวจองคิวจัดส่งนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ประมาณเกือบ 20 คันนะครับที่ยังไม่ได้ส่งนะ ก็อาจจะทยอยทยอยจะส่งนะครับใครที่จองไว้ใจเย็นๆนะครับ ตามคิว <laughs> ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยจัดส่งให้นะครับอ่ะก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนกันนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับอ่ะขอบคุณครับ